ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 10 กันยายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงสหรัฐอเมริกาเช้าวันพุธครับ ลงสนามกันทั้งหมด 5 คู่ครับ และ 2 คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องในวันนี้ครับ คู่แรกฟินิกซ์เมอร์คิวรีเปิดบ้านเจอกับทางด้าน LA Sparks ตอน 9 โมงเช้า และเวลาเดียวกันครับ Las Vegas Aces ครับ เล่น rematch ต่ออีกหนึ่งเกมกับ Chicago Sky แต่ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ครับ ไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ ก็จบไปแบบหวานเจี๊ยบครับ Atlanta Dream เจอกับ Connecticut Sun ครับ ซึ่งก่อนแข่ง Atlanta Dream เจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ประมาณ 12-13 แต้ม ด้วยฟอร์มในซีซั่นนี้ครับ ผมก็เลยให้ทัศนะไปทางเจ้าบ้านอย่าง Atlanta Dream เป็นต่อที่ประมาณนี้ครับ สุดท้ายก็ทำได้สำเร็จครับแม้ครึ่งแรกเครื่องยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับนำแค่ประมาณ 2 แต้มเท่านั้น แต่สตาร์ทควอเตอร์ 3 มาก็ถล่มทลายครับ สุดท้ายเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 87-62 โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแม่ทัพของทีมอย่างเรียนฮาวเวิร์ดครับ 18 แต้ม 5 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์เสริมด้วยอลิซาเกรย์ครับ กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงครับ 15 แต้ม 6 รีบาวด์ นาสฮิลมอนช่วยกดไปอีก 14 แต้ม 5 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ มายาคาเวล 11 แต้ม 3 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์ สุดท้ายก็เป็นแอตแลนตาดรีมครับ ก็มีความพร้อมเต็มที่ก่อนจะเข้าสู่รอบอันดับเพลย์ออฟครับ อันดับ 1 สายตะวันออก ไปว่ากันต่อที่การแข่งขันในคู่แรกครับฟินิกซ์เมอร์คิวรีเจอกับทางด้าน LA Sparks โดยเจ้าบ้านฟินิกซ์เมอร์คิวรีนำโดยอาคัวมาคานีกับเคเลียคอปเปอร์ครับในตำแหน่งตัวถือบอลครับ ส่วนซาตูซาบาลี small forward power forward ยังคงใช้อลิซาโทมัส ส่วนเจ้านาตาชาแม็กยังคงยืนเซนเตอร์คอยรีบาวด์ใต้แป้น ส่วน LA Sparks ทีมเยือนครับนำโดยสาวสวยอย่างเคลซี่พรัมครับ ตัวถือบอล point guard จูลี่เอลิแมนอสุราสตีเฟนยังคงยืน small forward ครับ ผู้เล่นชุดวงในเป็นเดริก้าแฮมบรีเล่นคู่กับริเกียแจ็กสันในตำแหน่งเซนเตอร์คอยรีบาวด์ครับสถิติในซีซั่นนี้ฟินิกซ์เมอร์คิวรีเป็นอันดับ 3 ชนะ 27 แล้วก็แพ้ไป 15 เกมครับ ส่วน LA Sparks ชนะ 20 แพ้ 22 อยู่ในอันดับ 6 ของสาย เกมนี้มีความสำคัญกับเจ้าบ้านอย่างฟินิกซ์เมอร์คิวรีมากกว่าครับ เนื่องจากกำลังต้องการแย่งที่ 2 กับทางด้านลาสเวกัสเอสครับ เกมนี้ก็มองว่าเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ 6 แต้ม ค่อนข้างสมเหตุสมผลตามน้ำต่อเลือกฟินิกซ์เมอร์คิวรี ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับลาสเวกัสเอสครับดวลกับชิคาโกสกายครับเล่น 2 เกมติดต่อกัน โดยลาสเวกัสนำโดยแจ็คกี้ยังครับเชลซีเกรย์ เคสเตนเบลนาลิซาสมิธและเอเจวิลสัน ซีซั่นนี้ชนะมา 28 แพ้ 14 เกมครับอยู่ในอันดับ 2 ของสาย แล้วก็ทำสถิติชนะมา 10 กว่าเกมรวดครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆสำหรับลาสเวกัส ส่วนชิคาโกสกายไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับ อยู่ในอันดับ 6 ของสายตะวันออกชนะ 10 แพ้ 32 โดยผู้เล่นที่น่าจะส่งลงสนามวันนี้เป็นราเชลแบนแฮม point guard ครับ ส่วน shooting guard เป็นแมดดี้เวสเบล small forward เป็นเอเรียลแอตกินส์ครับ ผู้เล่นวงในมิเชล่าโอเยนเวียครับ ส่วนเซนเตอร์ยังคงใช้สาวร่างยักษ์คามิล่าคาโดโซ เทียบฟอร์มกันแล้วครับลาสเวกัสเหนือกว่าเยอะจริงๆครับ แล้วก็เป็นเกมที่ก่อนจะเข้าสู่รอบเพลย์ออฟ คงต้องการถล่มครับ เพื่อที่จะเรียกขวัญกำลังใจครับ เรียกความมั่นใจในทีมอีกครั้งครับ 16 แต้มวันนี้ราคาแพงมากแต่น่าจะข้ามฟากให้สำเร็จ 10 กันยายน 2025 ให้ไว้ 2 คู่หน้าช่องครับ คู่แรกฟินิกซ์เมอร์คิวรีเจอกับทางด้าน LA Spark ขอว่าตามเนื้อผ้าในเกมที่มีความสำคัญครับ ฟินิกซ์เมอร์คิวรีน่าจะเล่นแบบเต็มที่ครับ เพื่อชนะไว้ก่อนครับ 6 แต้มที่ให้มาถือว่าสมเหตุสมผลยืนฝั่งเจ้าบ้าน ส่วนในหนึ่งคู่ครับเจ้าบ้านอย่างลาสเวกัสครับทำสถิติชนะมา 10 กว่าเกมรวด เกมนี้ก็คงชนะต่อเนื่องไปครับ แต่น่าจะเป็นการชนะแบบถล่มทลาย อย่างน้อย 16 คะแนนยืนฝั่งทางด้านลาสเวกัส
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ